ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันศุกร์ที่ สิบหก เดือนที่ แปด ในหัวข้อเรื่อง ชีวิตที่พิเศษ พวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่ง และพูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอ ขนาดลมและทะเลยังเชื่อฟังท่าน มาระโกบทที่สี่ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด พี่น้องขา พระเยซูไม่เพียงแต่ทรงดำเนินชีวิตที่พิเศษแห่งความมหัศจรรย์ ในขณะที่พระองค์อยู่บนแผ่นดินโลกเท่านั้น แม้แต่การสิ้นพระชนม์ การถูกฝัง และการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ก็เป็นสิ่งที่พิเศษ โดยปกติแล้ว คนที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนต้องใช้เวลาอย่างน้อย สิบสาม ชั่วโมงจึงจะตาย แต่เมื่อพระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขน พระองค์ทรงสั่งให้พระองค์สิ้นพระชนม์หลังจากนั้น หก ชั่วโมง บนไม้กางเขน พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงร้องทูลพระบิดาด้วยเสียงอันดังว่า ข้าพระองค์ขอฝากจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ตรัสอย่างนั้นแล้วก็สิ้นพระชนม์ ลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ สี่สิบหก เมื่อพระองค์ตรัสคำเหล่านี้ พระองค์ทรงปลดปล่อยวิญญาณของพระองค์ให้สิ้นพระชนม์ เพื่อยืนยันว่าพระองค์สิ้นพระชนม์จริง ทหารคนหนึ่งจึงหยิบหอกแทงเข้าที่ด้านข้างของพระองค์ ทหารและชาวยิวที่กำลังเฝ้าดูต่างตกตะลึงงัน เมื่อเห็นเลือดผสมกับน้ำพุ่งออกมา แสดงให้เห็นว่าหัวใจของพระองค์แตกสลาย พวกเขาตกใจที่พระองค์สิ้นพระชนม์ในช่วงเวลาดังกล่าว พี่น้องคะ การเป็นขึ้นมาของพระองค์ก็เป็นสิ่งที่พิเศษเช่นกัน ตามคำร้องขอของผู้นำชาวยิว โรมได้ปิดผนึกหลุมฝังศพ ที่พระเยซูถูกฝังด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ และมอบหมายให้ทหารติดอาวุธเฝ้าดู ในวันที่สาม ทูตสวรรค์ที่ส่องประกายเหมือนดวงอาทิตย์ลงมาจากสวรรค์ ทูตสวรรค์ได้เลื่อนก้อนหินขนาดใหญ่ออกไป และนั่งบนก้อนหินนั้น และพระเยซูก็ออกมาจากหลุมฝังศพอย่างสง่างาม ฮาเลลูยา ต่อมาพระองค์อยู่กับเหล่าสาวกเป็นเวลา สี่สิบ วัน สี่สิบ คืน ในวันที่พระองค์จะจากไป พระองค์ไม่ได้หายตัวไปอย่างกระทันหัน ขณะที่พระองค์สนทนากับเหล่าสาวกและสั่งสอนพวกเขา พระองค์ลอยขึ้นจากพื้นดินโดยฝ่าฝืนกฎแรงโน้มถ่วง เหล่าสาวกของพระองค์เฝ้าดูด้วยความประหลาดใจอย่างยิ่ง ขณะที่พระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ จนกระทั่งพระองค์เสด็จขึ้นไปบนเมฆ นี่เป็นช่วงเวลาที่พิเศษที่สุด พี่น้องคะ พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า วันหนึ่งและอีกไม่นาน พระเยซูองค์นี้จะกลับมาอีกครั้งในลักษณะพิเศษ และทั้งโลกจะได้เห็นพระองค์ จะเป็นวันที่เปี่ยมด้วยพระสิริ และพวกเราทุกคนกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาของพระอาจารย์ในเร็วๆนี้ พี่น้องคะ พระองค์ได้เรียกเราให้ดำเนินที่พิเศษแห่งพระสิริ และทรงต้องการให้เรานำชีวิตที่ยอดเยี่ยมและพระคุณนี้ไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้รู้ และเตรียมพวกเขาให้พร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาอย่างเปี่ยมไปด้วยพระสิริของพระองค์ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระเยซูเจ้า ขอบพระคุณสำหรับชีวิตที่พิเศษแห่งสิ่งมหัศจรรย์ ฤทธิ์อำนาจและพระสิริที่เรามีในพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงสร้างข้าพระองค์ให้เป็นภาชนะ ในการเผยแพร่ข่าวสารแห่งความรอด และเตรียมหัวใจของมนุษย์ สำหรับการเสด็จกลับมาของพระองค์ในเร็วๆนี้ อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์